สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องตระกูลกันไป Channel นะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับพี่น้อง ครับขอเปิดตัวขอฝากตัวฝากตัวนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวก็คือวัน ทำงานนะครับยังไม่สะดวกในการที่จะไปอัดคลิปทำคอนเทนต์นะครับ ก็ ตอนแรกก็ว่าสิ <laughs> บ่กล้านะครับพี่น้อง แต่คิดไปคิดว่าเขาเฮ็ดได้ยังเขาสิบ่ได้เนาะ ครับเห็นแต่งตัวอย่างนี้นะครับคือผมทำงาน ขับ รถลิมูซีนของสนามบินนะครับ รถลิมูซีนก็คือรถป้ายเขียวนะครับพี่น้องป้ายเขียวๆน่ะ ใครที่อยู่ใน กรุงเทพนะครับหรือว่าต่างจังหวัดก็อาจจะเห็น บ้างประปรายนะครับเป็นรถป้ายเขียวๆนะครับจะเป็นรถหรูๆนะฮะ อย่างผมก็ขับ BMW Series 7 นะครับ บางคนเห็นรถป้ายเขียวๆรถอีหยังว่าคือป้ายเขียว ป้ายแปลกๆอันนั้นก็คือรถลิมูซีนนะครับเป็นของโรงแรม ก็มีนะครับของสนามบินนะครับของผมเป็นของสนามบินนะครับก็จะมีหลายรุ่นนะฮะ ของสนามบินก็จะมีทั้ง รถตู้นะครับ โตโยต้าพวกแคมรี่นะฮะเบนซ์ นะครับแล้วก็ใหญ่สุดก็เป็น BM Series 7 นะครับที่ผมขับอยู่นะครับ ก็ มื้อนี้ไป2เที่ยวแล้วครับพี่น้อง ไปส่ง2เที่ยวแล้วแหละ ตอนนี้ทิปจังบาท <laughs> ปกติแล้วนะครับ ก็เงินเดือนก็10,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมค่าเที่ยวนะฮะ ที่ขาดไม่ได้คือ ทิป <laughs> ทิปนะครับพี่น้องหวังทิปอย่างเดียว วันนี้ไป2เที่ยวแล้วยังไม่เห็นทิปสักบาทเลย คือของผมนะครับเป็นรับ ลูกค้าต่างชาติต่าง ประเทศ เป็นหลักนะครับจะเป็น เพราะว่า BM นี้ตั๋วจะแพงนะครับตั๋วจะแพง นะครับออกจากสนามบินคือรับลูกค้าขาเข้าเพื่อไปส่งออกข้างนอกนะครับจะเป็นโรงแรมหรือว่าตามบ้าน ตามคอนโดต่างๆนะครับก็ มีหลายชนชาติเชื้อชาตินะครับแต่ตอนนี้พี่น้อง คนจีนหลาย มันนี่ก็รับคนจีน2คนเนี่ยนะครับ แต่คนจีนก็ไม่เห็นว่าบ่ได้ทิปเด้ ลางมือก็ได้หลาย นะครับ คนจีนบางคนก็ใจสปอร์ตนะสปอร์ตมากยอมรับว่า โอ้สปอร์ต แต่บางคนก็ <laughs> หมูอยู่ครับมันอาจจะเหนียวนะครับเหนียวแต่ว่าเขาบ่ให้เขาก็บ่มีสิทธิ์ว่าหยังเขาหรอกครับ ก็แล้วแต่ครับถ้าลูกค้าให้ก็ถือว่าเป็นพระคุณนะครับดีใจแต่เขาไม่ให้เราก็ไม่สามารถเรียกร้องได้นะครับเดี๋ยวลูกค้า complain มาแล้วก็ลำบากนะฮะ เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับวันหน้านะครับคลิปหน้าผมจะได้ทำคอนเทนต์นะครับ นะฮะ กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมจะได้ คิดค้นคอนเทนต์ดีๆนะครับวันว่างๆนะครับจะได้ลงคลิป สนุกๆนะครับ อาจจะมีสาระมั่งมีสาระมั่งนะครับก็แล้วแต่บางคลิปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ก็ผมอยากจะออกไปถ่าย บรรยากาศข้างนอกให้ดูนะครับแต่ว่ามันอยู่ติดเป็นเวลางานนะครับ อยากจะถ่าย ต่างๆนะครับขอให้ดูในภายในรถนะครับในรถผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นรถ VIP นะครับมีน้ำมีนะครับ นะฮะเป็นรถ VIP นะครับข้างหลังนะครับก็จอดเรียงกันนะครับ ก็ สนุกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องคิดอะไรมากนะครับอายุขนาดนี้แล้วนะฮะ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ก็สบายใจแล้วนะครับ ลังมือกะไปอำเพิ่นได้พี่น้อง ได้ทิป ร้ายกะตัวมาพอได้นะครับแต่ก็ให้เหมือนเดิมนะครับคนรักเมียนะครับ นะฮะใครที่ บางครั้งนะครับบางมือกะ ตัวเพิ่นว่าบ่ได้ทิป แต่ก่อนผมจะดื่มเบียร์นะครับ พอเลิกงานก็เขาจะซื้อเบียร์ให้วันละขวดนะครับ คือกินวันละขวดพอนะครับเพื่อเป็นยาแต่ตอนนี้ผมไม่ดื่มแล้วนะครับเสียดายตังค์ <laughs> นะฮะเอาเงิน60 บาทนะครับหยอดกระปุกออมสินไว้ดีกว่านะครับแล้วสิ้นปีมาทุบดูนะฮะ ก็ฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า มีคนติดตามเยอะนะครับมีแฟนคลับ FC อย่างคนอื่นเขานะครับ ก็เผื่อมีรายได้มานะฮะ ก็จะได้ซื้อขากล้องซื้อโทรศัพท์ดีๆมั่งนะครับทุกวันนี้ใช้โทรศัพท์เครื่องละ 2-3-3 พันกว่าบาทนะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับช่อง ตระกูลกันภัย Channel นะครับ วันนี้ ขอ ยุติคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ